อย่างที่คุณเอแล้วก็คุณจรินทร์บอกคือมันสามารถเชื่อมโยงกันได้หมดในแต่ละ Metaverse อันนี้ผมเข้าใจถูกไหม
ครับ
ทีนี้โอเคถามต่อแล้วพอมี Metaverse เข้ามาเนี่ย คนไทยหรือว่าคนทั่วโลกมันจะได้อะไรจาก Metaverse
มันจะเกิด economy ที่ไร้พรมแดนครับอันนี้อย่างแรกที่เราจะเห็นได้ชัดเลย
อืม ครับ อืม
ตัวอย่างขึ้นเหมือนในโลกคริปโตครับ
ครับ
เราเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะ
อืม
เรียกว่า กินดอกเบี้ยแล้วกันฝากเงินเข้าธนาคาร
ครับ
เรามี choice แค่ธนาคารในไทยถูกไหมครับหมายถึงถ้าเงินบาทตรงๆเลยนะหมายถึงว่าเราไม่มี
อ่า ครับ
privilege อะไรต่างๆเราเข้าธนาคารไทยฝากได้ดอกเบี้ยปีละไม่ถึง
อืม
1% ตัวอย่างใช่ไหมครับหรือถ้าเราจะลงทุนต่างประเทศ
ครับ
เราก็ต้องผ่านอาจจะเป็นกองทุนต่างๆอาจจะเป็นลงทุนต่างประเทศให้เราหรือต้องมีขั้นต่ำในการที่ไปลงทุนต่างประเทศใช่ไหมความยุ่งยากก็จะเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมครับ
อืม อืม
economy มันไม่ flow ใช่ไหมครับ นึกภาพว่าถ้าเกิดโลกของคริปโตเนี่ยมันพิสูจน์ตัวเองมาแล้วสักพักว่าถ้าเรามีเหรียญคริปโตเนี่ยเราสามารถเอาไปปล่อยกู้ในแพลตฟอร์มหนึ่งที่ให้เรา 10% ถ้าวันหนึ่งแพลตฟอร์มนั้นตกเหลือ
อืม ครับ
5% เราก็ไปหาแพลตฟอร์มใหม่เราสามารถแค่คลิกเดียวครับสามารถย้ายเงินจากที่หนึ่งเนี่ยไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
อืม
เขาคือใคร
อืม
มันคือธนาคารหรือเปล่าเรารู้แค่ว่ามันคือโค้ดคอมพิวเตอร์อันหนึ่งนั่นแหละที่สามารถเชื่อถือได้ใช่ไหมครับแล้วเงินตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ไหนบนโลกด้วยซ้ำมันอยู่บนบล็อกเชน
ครับ อืม
ใช่ไหมครับตรงนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเราสามารถสร้างอะไรที่มันเป็น Open System ตรงนี้ได้เนี่ย
ครับ
Open Platform ตรงนี้ใครก็ทั้งโลกเนี่ยสามารถเอาเงินเข้าไปตรงนั้นได้เลยเราไม่ต้องรู้จักกัน
อ๋อ
เราไม่ต้อง เชื่อถือกันเพราะว่าเราเชื่อถือแค่ในโค้ดตรงนั้นใช่ไหมครับ
โอเค
หลักการตรงนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ powerful มากเพราะมันปลดล็อกกฎระเบียบปลดล็อกพรมแดนอะไรต่างๆที่ทำให้แบบ โอกาสของคนนะครับที่ว่าแบบจากได้ดอกเบี้ย
อา
1% น่ะไปได้ดอกเบี้ย
ครับ
5% ถึง 10% ใช่ไหมครับคือมันเกิดทำให้เกิดแบบ
อา
global economy ขึ้นมาจริงๆอะไรพรมแดนซึ่งตรงนี้ถ้าเรามองกลับมาที่ Metaverse
อืม
สิ่งที่ Metaverse ทำเนี่ยถ้ารากฐานมันคือ blockchain เนี่ยมันจะเป็นโอกาสเหมือนกันครับสิ่งที่เราสร้างในไทยเนี่ยสมมุติผมบอกว่า
อืม
ผม อยู่ที่ไทยผมอยากจะได้ลูกค้าต่างประเทศอะ
ครับ
ปกติแล้วมันยากมากเลยนะครับในการที่โอ้โหจะแบบไปตีตลาดต่างประเทศใช่ไหมครับแต่ณวันนี้คนไทยสามารถสร้าง
ใช่
NFT เข้าไป list ในกระดานแบบใน
อืม
OpenSea อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ที่เป็นตลาด global อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วคนทั่วโลกสามารถเข้ามาซื้อได้เลยเรามี demand จากต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมครับ
อา
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ยที่คนไทยสามารถทำได้เนี่ย
อืม
สามารถส่งไปในระดับโลกได้ตั้งแต่วันแรกที่ทำ เราไม่ต้องมานั่งมองว่าเฮ้ยเราจะโฟกัสคนไทยก่อนค่อยๆขยายไป
ครับ
Southeast Asia ขยายเอเชียแล้วไป global ณวันนี้ครับคือ
อืม
creator ต่างๆเนี่ยสามารถกระโดดไปในเวทีโลกได้เลยจริง GuildFi ของคุณ
อืม
จรินทร์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีคือเป็นการก้าวกระโดดแบบคือโอเคที่มันจะเป็นคนไทย
ครับ
base ใช่ไหมอาจจะอยู่ในไทยแต่เราไม่จำเป็นต้องมองแค่ตลาดไทยเรามองตลาดโลกตั้งแต่วันแรกเลยผมเลยมองว่าการที่โลกมันไร้พรมแดนแบบนี้ในทาง economic เนี่ยมันเป็นโอกาสมากๆเลยเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม
Metaverse Facebook ทำใครทำก็ตามเนี่ย
ครับ
คนไทยสามารถกระโดดไปสร้างรายได้ในนั้นได้เลย
อืม
ไม่จำเป็นต้องมานั่งรอว่าแบบเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยแบบเราต้องมานั่งทำอะไรแค่ในไทยก่อน
อืมในระดับโลกเลยนะเราก้าวไปได้เลย
เราสามารถ ใช่เราสามารถสมมตินึกภาพสร้างเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ครับสมมติต่อไปมันมี
อา โอกาสมา อืม
land มีบ้านใช่ไหมครับในโลก
ครับ
Metaverse คนอยากแต่งบ้านสวยๆคนไทยออกแบบเฟอร์นิเจอร์สวยๆเนี่ยในโลก
อืม
Metaverse ปั๊บเอาไปตั้งขายที่โลกได้เลยแล้วบอกเฟอร์นิเจอร์เนี้ย compatible สามารถเอาไปใส่ในบ้านของ
ครับ
Facebook ได้บ้านของ Microsoft ได้อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่เขาสามารถขายคนทั่วโลกได้ไงไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรอแบบตีตลาดไทยแล้วค่อยๆไต่ไปครับ
อืม อืม ครับ อืมน่าสนใจ
ผมเลยมองว่ามันเป็นโอกาสมากๆครับ
ครับอ่ะอย่างที่คุณเอเล่ามาคุณจรินทร์เห็น
ตรงนี้
GuildFi เราก็ทำเนี่ยในโลก Metaverse เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจเหมือนกันคือมันทำอะไรบ้างอย่างไอตัว NFT มันก็เป็นส่วนหนึ่งใน Metaverse หรือเปล่าหรือเรื่องของการแบบเฮ้ยเราจินตนาการถึงที่ดินที่เกิดขึ้นใน Metaverse เหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆ
เออ
ก็พูดนิดนึงว่า GuildFi ใช่ไหมครับ
โอเค
GuildFi ทำอะไร GuildFi เรา
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เป็น Ecosystem เหมือนกันครับ Ecosystem ที่เราพยายามที่จะหาประโยชน์ในโลก Metaverse ไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่ไม่ว่าจะเป็นเกม
ครับ
NFT
อืม
ใช่ไหมครับ สมมติว่าเราเห็น opportunity ในการไปซื้อ digital land
อืม
ในโลก Sandbox Metaverse Sandbox ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราเชื่อว่า digital land เนี้ยราคามันจะขึ้นใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะไปซื้อเก็งกำไร หรือซื้อปล่อยเช่าเหมือนซื้อ land ทองหล่อเลยครับ คือทำไมคนถึงซื้อที่ดินทองหล่อ
โอ้
เพราะเขาเชื่อว่ามันมีมูลค่าใช่ไหมครับ แล้วมันจะขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
ทีนี้เนี่ยถ้าเรา imply concept เนี้ยในโลก บล็อกเชนกับโลก Metaverse
ครับ
มันไม่ต่างเลยครับ คือถ้าเราเชื่อว่า digital land เนี่ยที่มันอยู่ในอากาศเนี่ย
อืม
มันจะราคาขึ้น เพราะว่ามันจะมีdemand มันจะมีคนมาเช่า
อืม
แล้วมันจะมีคนที่จะมาอยู่ในโลก Metaverse แล้วใช้ที่ดินตรงเนี้ยมากขึ้นเนี่ย
อืม
เราก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อ เก็งกำไร
ครับ
ตัวที่ดินดิจิตอลได้ใช่ไหมครับซึ่งที่ดินดิจิตอลเนี่ยมันก็เป็น
อืม
NFT ใช่ไหมครับ
อ๋อ
พอมันเป็น NFT เนี่ย
โอเค
เราสามารถพิสูจได้เลยว่าเราเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ เพราะมันอยู่ในบล็อกเชนใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
เวลาเราโอนไปไหนเนี่ย สมมติว่ายกตัวอย่างง่ายๆเลย ผมว่าเปรียบเทียบได้ดีมากๆกับโลกปัจจุบันใช่ไหมครับถ้า
โอเค
digital land เนี่ยสมมติผมอยากจะโอน ไปให้อีกคนหนึ่งเจ้าของใช่ไหมครับ ผมทำคลิกเดียวเอกสารไม่มีอะไรไม่ต้องมี
อืม
เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้อง
อืม
proof เพราะว่าพอมันอยู่ในโลกบล็อกเชนเนี่ย ทุกคนในโลกทั้งทุกคนเลยที่run node บนบล็อกเชนเนี่ย proof ช่วยเรา proof อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น มันทำให้เกิด economy ที่ flow มากๆ
โอ
การเคลื่อน้ย้ายหรือว่าการ สรรหา ผลประโยชน์ในโลก Metaverse เนี่ย
ครับ
มันทำให้เป็นไม่มีการปิดกั้นเลยครับ เพราะว่า โลกบล็อกเชนมันไม่มีคำว่าประเทศ มันไม่มีคำว่า
อืม
ฉันมาจากประเทศไหน
ไม่มีชาติไม่มีพรมแดนอะไรทั้งสิ้นโอ
ไม่มีชาติไม่มีพรมแดนอะไรทั้งสิ้นครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องมีตัวตนด้วยซ้ำคือมันมีแค่เลขหนึ่งชุด
้ ครับ
นั่นคือตัวตนของคุณใช่ไหมครับ
อืม
คุณเข้ามาในโลกนี้ Address นั้นคือคุณ เราไม่ต้องรู้ว่าคุณคือใคร ถ้าคุณสามารถที่จะเดินมาแล้วบอกว่า เฮ้ยอยากจะซื้อ digital land อันนี้นะ
ครับ
คุณก็ได้ไปเลย ก็
อืม
มันจะเรียกว่า Open Economy มาก ๆ ตรงนี้
ครับคือ
ไร้พรมแดน
นอกเหนือจากที่คุณจรินทร์ว่ามานอกเหนือจากไอ้ digital land ที่เกิดขึ้นใน Metaverse เนี่ยอันนี้ผมคิดไปนะผมก็ยังไม่รู้มันจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่าเช่นสมมติเสื้อผ้าใน Metaverse หรือว่าเครื่องประดับต่างๆหรือว่าสิ่งของเช่นรูปภาพใน Metaverse เหล่านี้มันทำในฟังก์ชันเดียวกันได้หมดอย่างที่คุณจรินทร์ว่ามา
ทำได้หมดเลยครับ ใช่ครับ
แล้วมันสามารถ cross กันได้ด้วย
cross กันได้ด้วยครับ
โดยมีบล็อกเชน
ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่น
โอเค
สมมติว่า GuildFi สร้างโลก Metaverse ขึ้นมาอันหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เราบอกว่าเราสร้าง
อืม
NFT ขึ้นมา
โอเค
แล้วมันคือเป็น art ใช่ไหมสมมติว่าเป็น
อืม
art อะไรสักอย่างอันหนึ่ง
ครับ
เราสามารถเอา art นั้นเข้ามาโชว์ในโลก Metaverse GuildFi ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโลกอีก
อืม
Metaverse หนึ่งเนี่ยเขาเอา art นี้ไปใช้เนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่จำเป็นต้องรูปก็ได้ครับ มันอาจจะกลายเป็น item ในเกม ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าสิ่งที่บล็อกเชนหรือ NFT เนี่ย enable ก็คือการเคลื่อนย้ายสิ่งของใช่ไหมครับ แต่สิ่งของนั้นนะเราสามารถที่จะ
ครับ
redefine
อืม
definition ของมันได้ด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น คือมันเป็นอาจจะเป็นรูปธรรมดาใช่ไหมครับแต่รูปนั้นอาจจะมีstatus
ครับ
หรือว่า
อืม
มีskill stat ในเกมต่างๆ ก็ทำได้
อืม
แต่ว่าความสวยงามตรงนี้คือเราสามารถพิสูจได้ว่า item นี้มันถูกเคลื่อนย้ายจาก A ไป B ครับ
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นเรียกว่าเป็น Open Economy แล้วเปิดให้ NFT เนี่ยมันสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ในโลก
โอ้
โดยที่เราไม่ต้องมีใครมานั่ง proof ไม่ต้องมีใครมานั่งเชื่อถือว่ามันเคลื่อนย้ายไปจริงหรือเปล่า หรือมันจะหายไปไหนหรือเปล่า
อืม
เพราะมันไม่มีวันหายไปครับ
อืมก็จะอยู่ในระบบโดยมีตัวบล็อกเชนเป็นตัวแบบคอยกำกับคอยตรวจสอบอยู่ตรงส่วนนี้โหน่าสนใจมากนะฮะมันคือมันถ้าคุยกันเมื่อ10ปีที่แล้วเราจินตนาการภาพไม่ออกเลยนะว่าในยุคหนึ่งมันจะมีสิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่แต่วันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับทีนี้ถามคุณเอต่อแล้วเมื่อเรามี
ใช่ ใช่ครับ ครับ
Metaverse ขึ้นมาเนี่ยคุณเอครับอาชีพที่มันจะเกิดขึ้นได้ใน Metaverse เนี่ยมันมีอะไรบ้างอะ คนไทยจะได้อะไรตรงส่วนนี้บ้างจะประกอบอาชีพแล้ว
เยอะมากๆเลยครับ ต้องบอกว่าคนไทยเป็น creator อันดับหนึ่งในโลก NFT เลยนะคือเรามีคนผลิต
ครับ โอ้
NFT เยอะมากใช่ไหมครับแล้วเราถือว่าไวมากด้วยเพราะว่า
เหรอ โอ้
ผมก็เชื่อในศักยภาพคนไทยมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับเราแค่ต้องการ
ครับ
the right push อะ
อ่า
คือแค่แบบมีคนสนับสนุนถูกทางคือ
โอเค
soft power ประเทศเราอ่ะ
ครับ
มันยังไม่เคยได้ไป global จริงๆอ่ะ
อันนี้เห็นด้วย
ใช่ไหม ผมว่ายุคนี้แหละใช่คือผมว่ามันเป็นจุดที่ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราสามารถแบบผลักดันให้คนสามารถไปตรงนั้นได้ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มอาจจะเป็นแบบพวกตั้งแต่
<laughs> ครับ อืม
graphic design creative ใช่ไหมครับพวก
อืม
art ต่างๆใช่ไหมครับคือมันทำได้หมดเลยจริงๆอย่างที่เมื่อกี้พูดกันเลยฮะว่าเรื่องเสื้อผ้า
ครับ อืม อืม
เฟอร์นิเจอร์คือเรามองว่าสินค้าพวกนี้คือสินค้าคือผมอยากจะให้เห็นภาพว่าคนต่อไปในอนาคตนะครับถามว่าทำไมก็ต้องมานั่งซื้อพวกนี้เพราะอย่างที่ผมบอกว่าเขาไปใช้เวลาในโลกเสมือน
อืม ครับ